สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอปเงินออนไลน์นะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับอยู่กับ Reward Dongbao นะครับโอเคในส่วนของการล็อกอินนะครับมีอยู่2ช่องทางนะครับมี Facebook แล้วก็อาจจะเป็นGmail นะครับหรือว่า Google นะครับ โอเคล็อกอินเข้ามาที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยกดรับทุกชั่วโมงผมก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับถอนขั้นต่ำที่100 บาทนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคะแนนผมก็ถึงที่เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เนี่ยถอน เป็นวันธรรมดานะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยมันก็ไม่ถอนให้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ กดข้ามก่อนนิดนึง โอ้โฆษณารู้สึกว่าขึ้นมาแบบนานนะ กดข้ามแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง กดถ่ายถอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็กดถอนไป100 บาทนะครับก็จะใช้ระยะเวลา5วันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคผมขออนุญาตใส่ชื่อ ตัวนี้เราใส่ชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงเราก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยเพราะผมก็ลองใส่ชื่อแบบ ชื่อเล่นนะครับมันก็ได้นะ เดี๋ยว กรอกผิด โอเคเช็คเบอร์อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดส่งไป เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอนครั้งก่อนนะครับเดือน มิถุนายนนะครับรอบนี้เนี่ยก็เดือน สิงหาคมนะครับก็เกือบ2เดือนนะครับก็จะได้ถอนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็กดสะสมคะแนนไปเรื่อยอันนี้เนี่ยผมอ่านนิยายไปเพิ่ง50นาทีนะครับ คะแนนสูงสุดมันจะได้10,000นะสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยเพิ่งได้5,400ก็กด ใช้ auto click นะครับในส่วนของการหาคะแนน มีกดรับกล่องมีกดรับทุกชั่วโมงนะครับเชิญเพื่อนนะครับทำแบบสอบถามพวกเล่นเกมก็จะมีประมาณนี้แล้วแต่ว่าใครจะถนัดตัวไหนนะหมุนวงล้อตัวนี้เนี่ยผมก็หมุนเป็นเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ย30,000คะแนนเท่ากับ1บาทนะก็จะประมาณนี้นะครับของผมได้วันหนึ่งก็จะประมาณ50,000กว่าคะแนนนะครับโดยเฉลี่ยนะ ก็วันละบาทกว่านะครับก็จะประมาณนี้ ก็สะสมไปเรื่อย ก็รอวันเงินเข้าอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้โอเคในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ